ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนของผมในเวลานี้ทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆที่เป็นรายการที่สุดนิยมและรู้จักกันอย่างกว้างขวางนะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี หลายท่านรู้จักแล้วว่าพระสำคัญนี้คือพระปิดตานะครับขององค์เกจิที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศไทยนะครับ หมุนให้ชมพิมพ์ทรงด้านหลังนะครับ พระปิดตาสำคัญองค์นี้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะเป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยมมากๆ และมีราคาและมูลค่าค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ ผมมีพระปิดตาในรายการสำคัญนี้หนึ่ง หนึ่งองค์เท่านั้น และผมเรียน เอฟ ซี ว่าจะเปิดให้เช่าบูชาเฉพาะคนที่มีใจรักและศรัทธาในพระเครื่องมากๆเท่านั้นนะครับ เพราะพระสำคัญเช่นนี้หายากและก็นิยมมากๆนะครับ นั่นคือพระปิดตานะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งนะครับหลวงพ่อแก้วนั้นนะครับ ท่านเป็นรูปเดียวกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือท่านธุดงค์มาจากวัดปากทะเลนะครับอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็นะครับมาจำพรรษาอยู่ที่นะครับวัดเครือวันอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแก้วนี่นะครับ เรื่องของพระปิดตาต้องเอ่ยถึงองค์เกจิรูปนี้นะครับ ก็คือหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดปากทะเล ซึ่งพระปิดตาองค์นี้ด้านหน้าลักษณะเป็นพระปิดตานะครับ ขออนุญาตประคองขึ้นมาให้สีชมนะครับ องค์สีมวลสารสีดำนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆก็คือ ชุบทองนะครับ เป็นพระปิดตาชุบลักลงทองนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นมีลักษณะพิมพ์ทรงเป็นแบบนี้ ประทับองค์พระปิดตานะครับ นั่งบนฐานเต็มองค์นะครับ และตรงพระหัตถ์ของท่านนั้นประสานกันนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ผมหมุนไปรอบๆนะครับ หมุนไปรอบๆนะครับ องค์พระปิดตา สวยเข้มคมชัดในรายละเอียดออกมานะครับ ผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับ เห็นแค่นี้ผมคงไม่ต้องอธิบายในรายละเอียด เพราะ เอฟ ซี ทราบอยู่แล้วว่าพระสำคัญรายการนี้นะครับ อันนี้ฐานมีราคามีมูลค่าและก็มีผู้ศรัทธานิยมนับถือจำนวนมากนะครับ เพราะเป็นพระสำคัญมากๆนะครับขององค์เกจิประเทศไทยที่นับถือศรัทธาอย่างกว้างขวางและนิยมมากๆนะครับ พระปิดตาสำคัญนี้คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับ แต่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ ออกวัดปากทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดขององค์หลวงพ่อแก้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณการ Subscribe การวิวการแชร์และ Text Review นะครับ ขอบคุณทุก สิ่งที่ เอฟ ซี ส่งสิ่งดีมาให้ผมนะครับทั้งผู้เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญ ถ้า เอฟ ซี สนใจจริงๆนะครับ เอฟ ซี ต้องติดต่อมาแล้วก็แสดง ให้เห็นว่า เอฟ ซี เป็นผู้มีใจรักศรัทธาในพระเครื่องจริงผมถึงจะยอมปล่อยเปิด ให้เช่าบูชานะครับขอบคุณครับ